สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ตำนานวังพญานาค เรื่องราวลี้ลับ ณ วัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ตำนานสมัยพุทธกาล เรื่องราวของวังพญานาค พระอาจารย์สุบรรณ สิริธโร เล่าว่าสถานที่แห่งนี้เป็นวังพญานาค ตอนมาอยู่ใหม่ๆ ท่านมาจำวัดเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ลดละกิเลสทางโลกเพียงเท่านั้น โดยไม่คิดที่จะสะสมทรัพย์สินหรือสร้างถาวรวัตถุใดๆ จนมาคืนหนึ่ง หลวงพ่อได้นิมิตเห็นว่าพญานาคราชมาขอให้ท่านสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อไว้ให้เป็นที่ระลึกสถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แต่หลวงพ่อได้บอกกลับไปว่าตนเองนั้นเป็นแค่พระผู้น้อยไม่มีกำลังที่จะสร้างอะไร และพญานาคราชตนนั้นก็หายไป ต่อมาไม่นานเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้น สั่นไปทั่วทั้งวัด ได้ยินเสียงพญานาคร้องขึ้นถึง3 ครั้ง เสียงร้องนั้นดังจนแผ่นหินที่นั่งอยู่สะเทือนเลือนลั่น โยมที่มาบำเพ็ญอยู่ที่วัด เขาก็ได้ยินเหมือนกัน พากันแตกตื่นกันหมด แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ว่าจริงๆ เพราะชาวบ้านต่างก็มาช่วยกันสร้างวัด ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุให้พระอาจารย์สุบรรณสร้างรูปปั้นพญานาคไว้ณสถานที่แห่งนี้ทำให้กลายเป็นวัดสวยงามอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้ พระอาจารย์สุบรรณสิริธโร วัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เป็นเพชรน้ำเอกแห่งวงกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต องค์ท่านเองเป็นลูกศิษย์ในหลวงปู่สิม พุทธาจาโร หลวงปู่บุญจันทร์ จันทวโร หลวงปู่ขาน ฐานวโร เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจตรีประวีณ วงปัญญา หรือสารวัตรนิก เป็นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมผู้ต้องหาคดีก่อเหตุปล้นร้านทองที่จังหวัดบึงกาฬและหลบหนีมาที่ขอนแก่น โดยพันตำรวจตรีประวีณได้ลงไปแสดงตัวจะเข้าจับกุม แต่ถูกนายรังสรรค์วิเศษดินทอง อายุ 36 ปี คนร้าย ยิงสวนเพื่อเปิดทางหลบหนีทำให้เกิดการดวลปืนกันขึ้นในจุดเกิดเหตุ โดยพันตำรวจตรีประวีณถูกยิงเฉียดเข้าที่ขา และมีสะเก็ดระเบิดจากลูกกระสุนปืนของนายรังสรรค์เข้าที่ลำตัวหลายจุดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ทำให้ชาวโซเชียลต่างซูมดูพระที่พันตำรวจตรีประวีณห้อยคอคือพระอะไร ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อว่าเกิดจากบารมีของพระที่พันตำรวจตรีประวีณห้อยคอช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุการณ์ดวลปืนเดือดครั้งนี้ พระเครื่องที่พันตำรวจตรีประวีณห้อยคอนั้นคือ พระอาจารย์สุบรรณสิริธโร วัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นรุ่นสร้างศาลา รุ่นแรกปีพ.ศ.
2548 เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ซึ่งพันตำรวจตรีประวีนเป็นลูกหลานชาวอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น และห้อยพระเครื่องของพระอาจารย์สุบรรณสิริธโรมาโดยตลอด ทำให้ชาวเน็ตต่างสรรหาเพื่อที่จะบูชาเป็นจำนวนมาก ส่วนทางด้านคดี ภายหลังผู้ต้องหาถูกยิงเข้าจุดสำคัญทำให้แพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ และเสียชีวิตในเวลาต่อมาทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้พันตำรวจตรีประวีนรอดมาอย่างปาฏิหาริย์ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ